ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ท่งอยู่ท่า อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ บรรยากาศยามเย็นสิเป็นจั่งใด ไปดูกันเลย ที่นี่นะครับ บ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนี่ ตอนนี้สิพาไปชม โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ นี่ครับพี่น้อง หม่องนี้ก็ขุดนานะครับ ขุดนา ขุดเป็นสระมาถมโคกไว้นะครับ สิปลูกหม่องอยู่อาศัยพี่น้องนี่ หม่องนี้นะครับ หม่องนี้หม่องสิเฮ็ดเฮือนก็ถมสูงไว้กว่าหมู่จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมเนาะพี่น้อง มาฮอดสระใหญ่ครับ อันนี้เป็นสระโครงการนะครับ สมทบ 2,500 บาท นี่นะครับ เฮาก็ เบื้องต้นเฮาก็ปลูกกล้วยข่าตะไคร้ไว้คือเก่าแหละพี่น้องนี่ น้ำเพิ่นก็ลดลงหลายแล้วครับ ประมาณเมตรกว่าๆ แล้วครับพี่น้อง นี่ สระน้ำสวยงามนะครับ ยามเย็น หม่องนี้เฮาก็สิถมไว้เป็นปลูกบ้านนะครับ ปลูกที่อยู่อาศัยนะครับ นี่ทางนี้เฮาก็ปลูกต้นไม้ ปลูกผลหมากรากไม้ล่ะครับ พี่น้อง อยากกินหยังก็ปลูกอันนั้นนะครับ นี่ มื้อนี้นะครับ งานขุดงานถมเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปชมเด้อ นี่กำลังแล้วใหม่ๆ นะครับ พ้อกันยามแลงครับพี่น้อง บรรยากาศ อยู่สวนศิลป์ครับมื้อนี้ โคกหนองนาสวนศิลป์ หม่องนี้เฮากะเทิงที่ถมไว้กับสระนะครับ รวมแล้วก็ 3 ไร่นะครับ บัดนี้หม่องเฮาเฮ็ดโคกหนองนาไว้นี่ก็ 3 ไร่คือกันพี่น้อง โดยประมาณนะครับ นี่ครับ หม่องนี้นะครับ โคกหนองนาสวนศิลป์ครับพี่น้องนี่ ตอนนี้เฮาก็ปรับที่นะครับ ขุดคลองไส้ไก่ ยกขึ้นมาเป็นถนนครับพี่น้องนี่ ให้รถแล่นอ้อมได้ คลองไส้ไก่เฮาตอนนี้ก็ อันดับแรกก็คุมฟางไว้ก่อนครับพี่น้องนี่ ขุดแล้วใหม่ๆ นะครับ นี่คลองก็คดเคี้ยวไปตามหลบต้นไม้ครับพี่น้อง หลบต้นไม้ ต้นสะแบงครับ นี่ต้นสะแบงสองต้น ครับ นี่ต้นสะแบงนะครับ ต้นสะแบงสองต้นนะครับ นี่มาเบิ่งฝั่งทางพี้นะครับ อันนี้เครื่องตัดหญ้าครับ เฮาเอามาสูบน้ำ เฮาเอามาติดหอยโข่งครับพี่น้อง ติดหอยโข่งสามารถสูบน้ำได้ไกลอยู่ครับ นี่ครับ ทางนี้ก็เป็นคลองมาจดกันนะครับ น้ำออกครับพี่น้องนี่ ความลึกก็ประมาณ 30-40 เซนล่ะครับนี่ แต่ว่าพื้นที่หม่องนี้เป็นดินทรายครับ ต้องฟ้าวหาหญ้าแฝกนะครับ หาตะไคร้มาปลูกนะครับ นี่ก็ว่าสิขุดเอาหม่องคูสระเฮานี่ล่ะครับ ไปปลูกนี่ อันนี้ก็พื้นที่รอบๆ นะครับ นี่ครับพี่น้อง เอามาดูคลองไส้ไก่นี่ ปู๊นความยาวก็ 100 กว่าเมตรครับ แต่ละด้านนะครับ ทางนี้ก็ขุดไปจนฮอดจดสระหน่วยพุ้นล่ะครับ พี่น้องพุ้น สระอยู่ไกลๆ พุ้นครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย อันนี้ขุดแล้วใหม่ๆ นะครับ เฮาก็ปรับที่นา ปรับที่นานะครับ แล้วก็เอารถจกนะครับ รถจกลงไปอีก เอาดินมาถมที่ถมโคกครับพี่น้อง หม่องเฮ็ดนานี่เฮาก็สิเป็นทางลงไปนี่ครับ เฮาเฮ็ดทางลงไป เดี๋ยวพาไปชมนะครับ อันนี้บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ดวงอาทิตย์เพิ่นก็กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ เฮามาพ้อกันมื้อนี้ โคกหนองนาสวนศิลป์ครับพี่น้อง บ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นสวนของผมเองเด้อพี่น้องเด้อ ผมเพิ่งเฮ็ดนะครับ จักสิเป็นจั่งใด ย้านพังอยู่ครับนี่ อันนี้อันดับแรกเบื้องต้นที่เฮาเฮ็ดได้นะครับ เฮาก็เอาเฟืองมาคลุมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หดน้ำพี่น้องนี่ คลุมเฟืองแล้วก็หดน้ำไว้ ทางนี้ก็สิเป็นคลองคดเคี้ยวครับ เพิ่นก็สิคดเคี้ยวจักหน่อยเพิ่นนะครับ หลบต้นไม้ครับพี่น้อง เฮาเอาต้นไม้ไว้นะครับ ปู้นโค้งไปพุ้นนะครับ พุ้นงอไปพุ้น จดกันหม่องทางลงพี่น้อง นี่ทางลง ทางนี้ก็ยาวมาพี้ครับ อาลาด อาลาด อาลาดไปพุ้นละครับพี่น้อง อันนี้ก็ในขณะที่ขุดเฮาก็คิดไปพร้อมครับ บ่ได้ออกแบบอิหยังดอกนะครับ นี่เฮาก็สิขุดให้จดสระนะครับ มีสระทางนี้อีกหน่วยหนึ่ง เฮาขุดไว้แต่ปีที่แล้วครับพี่น้อง สระหน่วยนี้ก็ลึก 5 เมตรถึง 6 เมตร เฮาก็ อันนี้ต้นพะยอมเด้อครับพี่น้อง นี่ต้นพะยอม นี่ เพิ่นกำลังสิผลัดใบ ผู้นี้ครับต้นหนึ่ง ไอ้ต้นพอกนี่ เพิ่นก็ปั๊มลงครับพี่น้อง เอาไว้เฮ็ดฟืนนะครับ นี่ครับ คลองทางนี้ก็จดสระ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าครับพี่น้อง นี่ครับสระเฮา หม่องนี้เฮาก็ขยายสระออกมาอีกครับ เพื่อที่สิเอาดินไปถมโคกนะครับ นี่อันดับแรกเฮาก็คลุมฟาง คลุมฟางนะครับ แล้วก็ปลูกตะไคร้ไว้ครับ เบื้องต้นครับพี่น้อง ปลูกตะไคร้ไว้ เดี๋ยวเฮาก็สิได้อ้อมฮั้วไว้ครับพี่น้อง นี่ พู้นครับ ความยาว ความยาวจากหม่องนี้ครับ สุดหม่องนี้พอดีนะครับ เขตแดนนี่ครับ จากสระหน่วยนี้ไปนะครับพี่น้อง ประมาณ 200 กว่าเมตรครับ ฮอดถนนรถแล่น นี่ครับ โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับพี่น้อง ไผอยากมาเบิ่งก็แวะเวียนมาได้นะครับพี่น้อง แวะมาเบิ่ง บ่ทันเป็นรูปร่างส่ำใด ปรับอิหยังก็บ่ทันแล้วดอกครับ ยังเหลือปลูกหญ้าแฝก ปลูกตะไคร้นะครับ อ้อมฮั้วอีกครับ งานที่เหลือ แต่มื้อนี้ก็แล้วส่ำนี้ เฮาก็พักไว้ก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับพี่น้อง ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ